เวลาทำบวมเสมอกัน เวลายุบแต่ละที่ยุบไม่เท่ากันครับ สวัสดีครับ หมอหวานนะครับ เมื่อกี้เพิ่งตรวจคนไข้ไปสักสองสามคน ปัญหาที่เกิดจากคนไข้ที่ทำผ่าตัดเสริมจมูกไปเนี่ย ก็คือคนไข้ยังรู้สึกว่าบางส่วนมันยังดูใหญ่ ยังดูบวม บางส่วนไม่โอเค เวลาบวมมันบวมพร้อมกัน แต่เวลามันยุบมันยุบไม่เท่ากัน ตรงกลางเนี่ยจะเป็นส่วนที่มันหายไวสุดประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์มันจะเข้าที่ดีแล้ว ในขณะที่ส่วนบนหรือว่าส่วนตรงปลายจมูกเนี่ยยังบวมอยู่ มันจะคล้ายๆตัวพินของไอ้ตัวโบลิ่งอะครับพอสามเดือนเสร็จเนี่ยตรงกลางจะโอเคไล่ไปถึงข้างบน เพราะว่าเยื่อหุ้มกระดูกอะไรที่ถูกเซาะที่อะไรเนี่ยประมาณ สองถึงสาม เดือนจะเข้าที่แล้วก็แน่นดีซ่อมแซมดี เมื่อคนไข้มาตรวจหลัง สาม เดือนเนี่ยด้านตรงกลางและด้านบนเนี่ยจะโอเคแล้ว แต่ว่าปลายมันยังดูใหญ่ยังดูไม่สวยยังดูไม่ละมุนยังดูไม่เข้ารูปรอยเนี่ยก็บอกว่าคนไข้ใจเย็นๆนะครับพอสักประมาณ สามถึงหก เดือนเนี่ยพอเวลาปลายจมูกมันยุบบวมเข้าที่เนี่ยมันถึงจะดูได้ส่วนใหญ่อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่ว่าคนไข้บางคนจะหายอย่างเงี้ยจำไว้นะครับ สองถึงสาม อาทิตย์แค่ตรงกลางยุบเข้าที่ดี สองถึงสาม เดือนตรงสันจมูกหัวตาเข้าที่ดี หลังจากนั้น สามถึงหก เดือนตรงปลายถึงจะเข้าที่ดี เวลาทำบวมบวมเสมอกัน เวลายุบยุบแต่ละที่ยุบไม่เท่ากันครับ ขอบคุณครับ